มีน้ำอบน้ำหอม ดอกแก้ว ดอกขาว ดอกแดงๆ ดอกสีน้ำตาล
ดอกสีเทาๆ
ดอกสีเทาๆ มาดำหัว ก็ขอหื้อ มาดำหัว ตี้ตั๋วเองยังลืม
เออ มา มา ต่อ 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 ต่อ
ลูกเต้าหลานเหลนมาสมมาคารวะ ขอหื้อ ขอหื้อ
เออ เดี๋ยวหัวนอกปื้น
สุขสบาย
ร่ำรวยเงิน
ร่ำรวยเงินทอง
ก้าได้
หิมาก้าขึ้น หลับก็ได้เงินตื่น
ก็ได้เจริญก้าวหน้า
หลับก็ได้เงินหมื่น ตื่นก็ได้เงินแสน มันได้แก่นๆ ก็ได้ 500 <laughs> สอบใจ๋ เออ มันได้แก่นๆ ก็หื้อได้ 20,000
เงินล้านอีกแก
วันละ 20,000 เอา ขอหื้ออยู่ดีสบาย อยู่ข้าวกิ๋นข้าวลำน้ำลง <laughs> ไปนะ จะได้ว่าหื้อตั๋วดู
ว่าไอ้อากิน
ว่าหื้ออากิน ก็ขอหื้ออยู่สุขสบาย อยู่ดีมีสุข ทำก๋านทำงานก็ขอหื้อได้ขั้นได้หยังเนาะ ได้เกียรติยศ ขอหื้อคนฮักคนหอม อยู่สุขสบายเด้อ สาธุ
สาธุ อะหยังตี้